สวัสดีครับ แฟนๆ ท้องถิ่นไทยเข้าใจง่ายทุกท่าน เราคุยกันเรื่องนายกอบต. เรื่องปลัดเทศบาลกันมาเยอะแล้ว แต่มีบุคลากรภาครัฐคนหนึ่งที่นั่งทำงานอยู่หลังฉาก ใกล้ชิดกับอำนาจรัฐส่วนภูมิภาค และมีอิทธิพลอย่างสูงต่อการทำงานของอปท. ทุกแห่งในอำเภอ แต่คนส่วนใหญ่กลับแทบไม่รู้จักเขาเลย ผมกำลังพูดถึง ท้องถิ่นอำเภอครับ ท้องถิ่นอำเภอคือใคร เขาคือคนที่คุณเห็นนั่งทำงานอยู่ณที่ว่าการอำเภอ แต่เขาไม่ใช่ลูกน้องโดยตรงของนายอำเภอเสียทีเดียว เขามีสายบังคับบัญชาที่ซับซ้อนมาจากกระทรวงมหาดไทยโดยตรง และเขาคือคนที่มีหน้าที่คุมเกมการบริหารงานท้องถิ่นทั้งหมดในระดับอำเภอ ความสำคัญ ถ้าเปรียบอบต. เทศบาลเป็นเรือท้องถิ่น ท้องถิ่นอำเภอก็คือสัญญาณนำร่อง ที่คอยส่งนโยบายจากรัฐบาลกลาง และคอยส่งสัญญาณเตือนภัย เรื่องการเงิน เรื่องกฎหมายให้กับเรือทุกลำในพื้นที่ วันนี้เราจะเจาะลึก เพื่อทำความเข้าใจบทบาทของท้องถิ่นอำเภอ บุคคลสำคัญที่ทำหน้าที่เป็นมือประสานสิบทิศ คอยเชื่อมรอยต่อระหว่างอำนาจรัฐส่วนกลางกับความเป็นอิสระของท้องถิ่น ไปดูกันว่าเขาทำอะไรบ้าง และเราในฐานะประชาชนจะใช้กลไกนี้ในการแก้ไขปัญหาท้องถิ่นได้อย่างไร 1. ฐานะและสายงาน ท้องถิ่นอำเภอคือใครกันแน่ หลายคนสับสนว่า ท้องถิ่นอำเภอเป็นคนของอบต. หรือไม่ คำตอบคือ ไม่ใช่ครับ ตำแหน่งท้องถิ่นอำเภอ คือข้าราชการพลเรือน สามัญ สังกัดกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สถ. กระทรวงมหาดไทย เป็นเจ้าหน้าที่ในสายงานนักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สถานะทางบริหาร แม้จะนั่งทำงานที่อำเภอ แต่สถานะทางราชการของเขาคือเจ้าหน้าที่ของสำนักงานท้องถิ่นจังหวัด ที่ถูกส่งมาประจำการที่อำเภอ จึงถือเป็นราชการส่วนภูมิภาค ไม่ใช่ส่วนท้องถิ่น อปท. ความสัมพันธ์กับนายอำเภอ เขาไม่ใช่หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภออย่างเป็นทางการ แต่มีฐานะเป็นผู้ช่วย หรือผู้ประสานงานหลักของนายอำเภอในทุกเรื่องที่เกี่ยวกับอบต. และเทศบาล ทำให้เขามีความใกล้ชิดกับอำนาจกำกับดูแลสูงสุดในพื้นที่ บทบาทที่เกิดขึ้นตามการกระจายอำนาจ ตำแหน่งท้องถิ่นอำเภอเกิดขึ้นอย่างชัดเจนภายหลังการกระจายอำนาจ เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการถ่ายทอดนโยบาย นำนโยบายที่เร่งด่วน เช่น การจัดการภัยแล้ง การปราบปรามยาเสพติด หรือการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก จากส่วนกลางมาสู่การปฏิบัติงานของอบต. และเทศบาลในพื้นที่ เป็นหูเป็นตาให้นายอำเภอ ช่วยนายอำเภอในการกำกับดูแลอบต ให้ทำตามกฎหมาย และไม่สร้างปัญหาให้ประชาชน 2. ภารกิจหลัก 4 ด้าน บทบาทของผู้คุมเกมแห่งอำเภอ ท้องถิ่นอำเภอมีภารกิจที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะต้องทำงานอยู่บนเส้นบางๆ ระหว่างการสนับสนุนท้องถิ่นกับการกำกับดูแล ภารกิจที่ 1 ศูนย์ประสานและถ่ายทอดนโยบาย The Policy Messenger ท้องถิ่นอำเภอทำหน้าที่เป็นไปรษณีย์ชั้นดี แต่เป็นไปรษณีย์ที่เข้าใจกฎหมายอย่างลึกซึ้ง นำนโยบายสู่การปฏิบัติ นำนโยบายเร่งด่วน เช่นการจัดการภัยแล้ง การปราบปรามยาเสพติด หรือการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากจากส่วนกลางมาสู่การปฏิบัติงานของอบต และเทศบาลในพื้นที่ ให้คำปรึกษาฉับไว เป็นที่พึ่งแรกของอบต และเทศบาลขนาดเล็ก ที่ขาดบุคลากรด้านกฎหมาย โดยให้คำแนะนำการจัดทำแผน งบประมาณ และข้อบัญญัติต่างๆ อย่างรวดเร็ว ภารกิจที่ 2 การกำกับดูแลและตรวจสอบการทำงานของอบท The Watchdog นี่คือภารกิจที่ทำให้อบต และเทศบาลต้องเกรงใจท้องถิ่นอำเภอเป็นพิเศษ ตรวจสอบงบประมาณ เป็นผู้กลั่นกรองและตรวจสอบเบื้องต้น เกี่ยวกับข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ก่อนส่งให้นายอำเภอหรือผู้ว่าพิจารณา ติดตามความโปร่งใส ติดตามเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวกับอบตในพื้นที่ และประสานงานกับนายอำเภอ เพื่อสั่งการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริง เช่น กรณีทุจริต ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ การบริหารงานบุคคล ตรวจสอบความถูกต้องของการบริหารงานบุคคลของอบต เช่นการบรรจุแต่งตั้ง การกำหนดตำแหน่ง ให้สอดคล้องกับแผนอัตรากำลัง 3 ปีที่เราเคยคุยกัน ภารกิจที่ 4 การสนับสนุนการจัดบริการสาธารณะ ท้องถิ่นอำเภอมีบทบาทในการช่วยเหลืออบต ที่อ่อนแอ หรือมีปัญหาด้านการบริหารงาน การแก้ไขปัญหาเร่งด่วน เช่นหากเกิดเหตุฉุกเฉิน เช่น ภัยแล้ง ท้องถิ่นอำเภอต้องประสานงานระหว่างอบตหลายแห่ง และประสานการสนับสนุนจากอำเภอและจังหวัด เพื่อแก้ไขปัญหานั้นให้เร็วที่สุด การพัฒนาศักยภาพ สนับสนุนการอบรม และพัฒนาบุคลากรของอบต ให้มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานที่สถกำหนด การเชื่อมโยงกับกลไกท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ท้องถิ่นอำเภอต้องประสานงานกับกลไกท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในการสนับสนุนการทำงานของอบต เช่นการประชาสัมพันธ์โครงการ การสำรวจความต้องการของประชาชน หรือการเข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังปัญหาในระดับหมู่บ้าน 3. ท้องถิ่นอำเภอกับความก้าวหน้าในสายงาน การเป็นท้องถิ่นอำเภอนั้นไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นสถานีสำคัญในเส้นทางอาชีพของข้าราชการสถ ตำแหน่งเริ่มต้น ผู้ที่มาดำรงตำแหน่งท้องถิ่นอำเภอ มักเป็นนักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นในระดับปฏิบัติการ หรือชำนาญการ การเรียนรู้อำนาจ การทำงานในตำแหน่งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่ได้เรียนรู้การทำงานแบบบูรณาการกับอำนาจรัฐส่วนภูมิภาค และใกล้ชิดกับการตัดสินใจของผู้บริหารระดับอำเภอและจังหวัด ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มีค่าอย่างยิ่ง เส้นทางสู่ความก้าวหน้า ผู้ที่มีผลงานโดดเด่นในฐานะท้องถิ่นอำเภอ มักจะถูกพิจารณาเลื่อนตำแหน่งไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นในสำนักงานท้องถิ่นจังหวัด หรือกลับเข้าไปทำงานในส่วนกลางของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นต่อไป 4. ประชาชนใช้ท้องถิ่นอำเภอในการแก้ไขปัญหาได้อย่างไร ในฐานะประชาชน หากคุณมีปัญหาที่อบต หรือเทศบาลไม่แก้ไข หรือแก้ไม่ได้ ท้องถิ่นอำเภอคือช่องทางสำคัญในการผลักดันปัญหาของคุณให้ถึงหูผู้มีอำนาจ 1. ใช้เป็นจุดประสานงาน go between หากคุณร้องเรียนไปยังอบต แล้วเรื่องเงียบ คุณสามารถนำเรื่องร้องเรียนหรือความเดือดร้อนไปที่ที่ว่าการอำเภอ และติดต่อท้องถิ่นอำเภอโดยตรงได้ สิ่งที่ท้องถิ่นอำเภอช่วยได้คือ เขาสามารถใช้ช่องทางราชการในการสอบถามและเร่งรัดการทำงานจากอบต หรือเทศบาลได้อย่างเป็นทางการ รวมทั้งนำเสนอเรื่องให้นายอำเภอทราบด้วย เพื่อใช้อำนาจในการกำกับดูแลสั่งการต่อไป ตรวจสอบความชอบด้วยกฎหมาย หากคุณสงสัยว่าอบตออกข้อบัญญัติ หรือดำเนินการใด ๆ ที่อาจขัดต่อกฎหมาย หรือไม่เป็นธรรม ท้องถิ่นอำเภอคือผู้ที่มีความรู้ด้านระเบียบกฎหมายท้องถิ่นมากที่สุดในอำเภอนั้นๆ คุณสามารถขอคำแนะนำเบื้องต้นจากเขาได้ 3. ส่งเสริมการมีส่วนร่วม หากคุณต้องการรวมกลุ่มประชาชน เพื่อเสนอความเห็นเกี่ยวกับการจัดทำแผนพัฒนาท้องถิ่น หรือข้อบัญญัติงบประมาณ ท้องถิ่นอำเภอสามารถแนะนำคุณเกี่ยวกับขั้นตอนและกลไกที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อให้เสียงของคุณมีน้ำหนักในการบริหารงานท้องถิ่น สรุป ท้องถิ่นอำเภอคือบุคลากรที่อยู่ตรงกลางระหว่างอำนาจราชการกับอำนาจท้องถิ่น ที่แม้จะไม่มีอำนาจสั่งการโดยตรงต่ออบต หรือเทศบาล แต่เป็นผู้กุมกลไกการประสานงานทั้งหมด การทำงานของท้องถิ่นอำเภอนี้เอง ที่เป็นตัวกำหนดว่านโยบายจากส่วนกลาง จะเข้าถึงท้องถิ่นได้จริงหรือไม่ และการบริหารงานของอปท จะเป็นไปอย่างมีมาตรฐานและถูกกฎหมายหรือไม่ การที่เราเข้าใจบทบาทของเขาทำให้เรามีช่องทางในการผลักดันปัญหา และตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ถ้าชอบบทความเจาะลึกกลไกของรัฐ และท้องถิ่นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง ท้องถิ่นไทยเข้าใจง่ายไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีครับ